ครับส่วนแหล่งข่าวชาวใต้ช่วงแกะประเด็นนะครับนะวันนี้ก็ต้องบอกเรื่องการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 เนี่ยยังคงเป็นประเด็นสำคัญที่ทุกฝ่ายยังต้องเดินหน้ากันไปอย่างต่อเนื่องเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนแก่พี่น้องประชาชนนะครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางผู้ยากไร้ผู้พิการจะต้องได้รับการดูแลอย่างรวดเร็วและใกล้ชิดรายละเอียดเรื่องนี้เป็นพันเพื่อวันนี้เราคุยกับทางด้านของท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีท่านเจมส์จิตปูลสวัสดิ์ครับ สวัสดีครับท่านรองครับสวัสดีครับท่านรองครับ
สวัสดีค่ะท่านรองคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณสุรชัยคุณณัฐวดีน้องแนนนะคะ
ค่ะ
ครับ
ท่านรองคะก่อนอื่นเลยค่ะสถานการณ์โควิด
ค่ะ
-19 ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีตอนนี้เป็นยังไงบ้างแล้วคะท่านคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะวันนี้เราชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะก็ต้องขอแสดงความยินดีอีกวันหนึ่งเพราะว่าวันนี้เป็นวันที่40เมื่อวาน45นะคะวันนี้46ก็
ครับ
ค่ะ
ยืนยันไม่มีผู้ป่วย รายใหม่นะคะติดต่อกันมา40กว่าวันแล้วนะคะก็ถือว่าเรา
ค่ะ
ระมัดระวังดูแลตนเองกันอย่างดีนะคะต้องขอขอบคุณพี่น้องชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะแต่ทั้งนั้นก็ยังมี ถึงแม้ว่ายังไม่มีผู้ป่วยยืนยันรายใหม่นะคะ
ค่ะ
มาอย่างต่อเนื่องแต่ก็ยังคงต้องพึงระมัดระวังอยู่นะคะเพราะว่าความเสี่ยง ที่เกิดขึ้นนะคะก็เนื่องจากว่าขณะนี้ก็มีประชาชนเดินทางไปมาตามมาตรการผ่อนปรนของรัฐบาลนะคะก็จะเดินทางจากพื้นที่เสี่ยงอยู่อย่างต่อเนื่องเรามี การโดยสารทางเครื่องบิน
ค่ะ
เปิดเพิ่มขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเฝ้าระมัดระวังสักระยะหนึ่งอีกต่อเนื่องนะคะก็ต้อง
ครับ
ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนทุกท่านนะคะสวมหน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างทางสังคมเลี่ยงกิจกรรมที่ยังมีการรวมตัวของผู้คนจำนวนมากอยู่หมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะช่วยกันดูแลตนเองไปอีกระยะหนึ่งนะคะจนกว่า ทางรัฐบาลประกาศมาตรการอีกอย่างต่อเนื่องนะคะมาตรการผ่อนคลายต่อเนื่องอีกครั้งหนึ่ง
ครับเรายังต้องดำเนินการกันต่อนะครับและมาตรการที่ยังคงต้องบังคับใช้ต่อไปเนี่ยครับมีอะไรบ้างครับท่านรองครับ
ก็จริงๆแล้วในมาตรการผ่อนคลายอันนี้นะคะก็เป็นไปตามมาตรการของรัฐบาลซึ่งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะก็ได้ออกมีคำสั่งจังหวัด ในเรื่องของมาตรการเร่งด่วนนะคะก็คือในเรื่องของการเปิดให้ ผ่อนคลายให้ตามโอกาสเสี่ยงของบุคคลสถานที่ประเภทของกิจกรรมนะคะให้ปฏิบัติในการป้องกันโรคและแนะนำคำแนะนำของทางราชการอย่างเคร่งครัดแต่ว่ากิจกรรมที่เปิดดำเนินการได้ก็จะมี โดยหลักๆนะคะก็จะมีเช่นร้านจำหน่ายอาหารเครื่องดื่มในภัตตาคาร ศูนย์อาหารร้านอาหารทั่วไปนะคะซึ่งตรงนี้ก็ต้องปฏิบัติตามมาตรการเคร่งครัดเช่นมีจุดบริการล้างมือด้วยสบู่แอลกอฮอล์เจลต่างๆแล้วก็มีการทำความสะอาดพื้นที่โต๊ะเก้าอี้ก่อนและหลังแล้วก็มีการ
ครับ
เว้นระยะห่างของโต๊ะที่นั่งอันนี้ปฏิบัติโดยเคร่งครัดนะคะของประเภท2ห้างสรรพสินค้าศูนย์การค้าทุกประเภทก็มีการเปิดให้ ใช้บริการตั้งแต่วันที่ 17 พฤษภาคมที่ผ่านมาก็มีระยะเวลาของการเปิดคือตั้งแต่ 10 โมงถึง 20.00 น.นะคะก็ใช้มาตรการเดียวกันมีการคัดกรองผู้ป่วยต่างๆนะคะประเภทอีกประเภทหนึ่งก็พวกสนามกีฬาร้านค้าปลีกค้าส่งตลาดค้าส่งขนาดใหญ่นะคะตรงนี้ก็เปิดใช้มาตรการเช่นเดียวกันอย่างเคร่งครัดเช่นกัน
ค่ะ
สถาน ที่ดูแลบริการดูแลสถานที่พำนักอาศัยสถานที่สงเคราะห์ต่างๆนะคะก็มีการ ผ่อนคลายให้เปิด กิจกรรมด้านการออกกำลังกายดูแลสุขภาพหรือสันทนาการต่างๆนี่ก็มีการผ่อนคลายเปิด ให้ประชาชนใช้บริการนะคะอันนี้ก็นำเรียนพี่น้องประชาชนว่าก็จังหวัดสุราษฎร์ธานีได้ประกาศออกไปโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะแล้วก็ถ้ามีมาตรการที่รัฐบาลกำหนดมีการผ่อนคลายมาอย่างต่อเนื่องก็จะมีประกาศให้ทราบอีกต่อไปค่ะ
ค่ะ
ครับผม
ท่านคะมาถึงมาตรการที่สำคัญเลยนั่นก็คือมาตรการในการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบวันนี้เรามาพูดคุยกันในเรื่องของกลุ่มที่เปราะบางแล้วก็กลุ่มผู้ยากไร้ผู้พิการกันก่อนค่ะว่าจะได้รับมาตรการเยียวยายังไงบ้างคะ
ค่ะอันนี้เป็นมาตรการช่วยเหลือเยียวยาคนพิการในช่วงภาวะวิกฤตนะคะของรัฐบาลโดยกระทรวง พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่ชัดเจนมีข้อมูลที่ชัดเจนนะคะก็จะเป็นมาตรการหลักๆก็คือการช่วยเหลือเยียวยาคนพิการ ที่มีบัตร ประจำตัวคนพิการอยู่แล้วนะคะ คนละคือจะมีการ เยียวยาคนละ 1,000 บาทโดยจ่ายเพียงครั้งเดียวนะคะกำหนดจ่ายเงินภายในเดือนเมษายน
ครับ
2563 นะคะโดยผู้พิการ โดยผู้ที่มีบัตรประจำตัวคนพิการไม่ต้องลงทะเบียนใดๆทั้งสิ้นนะคะเพราะว่าเขามีบัญชีธนาคารอยู่แล้ว
อืม ครับ
กับกระทรวงการคลังนะคะหากไม่มีบัญชีธนาคารก็จะมีการจ่ายผ่านองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะซึ่งก็สามารถที่จะไปรับเงินสดได้ที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ค่ะ
อืมหลักเกณฑ์เรื่องเงื่อนไขการจ่ายเงินเยียวยาเป็นยังไงบ้างครับท่านครับ
ก็จริงๆกลุ่มนี้จ่ายอัตโนมัตินะคะผู้ที่มีบัตรประจำตัวคนพิการอยู่แล้วนะคะซึ่งตรงนี้ก็ คิดว่าพี่น้องคนพิการทุกท่านนะคะก็สามารถที่จะ ตรวจสอบได้ว่ามีเงินโอนเข้าบัญชีได้ หรือยังแต่ว่าถ้ายังไม่ได้ อย่างไรนะคะถ้าตกหล่นนะคะยังไม่ได้รับเงินเยียวยาก็ให้ติดต่อกับทางเทศบาลหรือองค์กรอบต.ในพื้นที่นะคะหรือสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะซึ่งตัวเลขนี้ของจังหวัดราชธานีตัวเลขค่อนข้างชัดเจนก็คือมียอดคนพิการ ทั้งหมดทุกประเภทนะคะ 21,260 คนก็จะแยกที่มีบัตรประจำตัวคนพิการแล้วประมาณ 25,521 คนซึ่งตรงนี้ก็จะจ่ายเงินจ่ายเข้าระบบนะคะโดยอัตโนมัติส่วนที่ผู้พิการที่ยังไม่ได้รับ เบี้ยคนพิการคือไม่มีบัตรผู้พิการนะคะแต่มีฐานข้อมูลอยู่แล้วที่สำนักงานพมจ.นะคะก็ จะโอนเข้าบัญชีหรือจ่ายเงินสดให้กับผู้พิการโดยตรงค่ะเพราะนั้นเงื่อนไขตรงนี้ท่าน ข้อมูลมันจะมีการตรวจสอบอยู่แล้วนะคะไม่มีเงื่อนไขใดทั้งสิ้นจริงๆแต่ว่าก็อย่ากังวลใจนะคะเพราะว่าบางที อาจจะมีการตกหล่นตรงที่ว่าระบบไม่เรียบร้อยหรืออะไรก็ตามแต่ท่านก็สามารถติดต่อกับ ทางพมจ.ได้ค่ะเพื่อได้ตรวจสอบให้หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ค่ะจะเป็นหน่วยที่จะรับมือรับรองท่านจะดูแลท่านอีกทางหนึ่งค่ะ
ครับ
ค่ะท่านคะอยากให้ท่านยืนยันวันเวลาที่จะมีการจ่ายเงินเยียวยาในส่วนนี้ให้รับทราบอีกครั้งหนึ่งได้ไหมคะท่านคะ
ค่ะก็จะเริ่มจ่ายเงินเยียวยาผู้พิการภายในวันที่ 29 พฤษภาคมนี้นะคะ 1,000 บาทกรมบัญชีกลางจะ จ่ายภายใน 29 พฤษภาคมนี้นะคะแต่สำหรับผู้ที่ยังคือฐานข้อมูลยังไม่ได้ไม่มีบัตรผู้พิการ
ค่ะ
ครับ
นะคะอันนี้ก็ภายในวันที่
ค่ะ
15 มิถุนายนนะคะ
ค่ะ
1,000 บาทเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ส่วน
1,000 บาทเช่นกันค่ะส่วนสวัสดิการอื่นนะคะเช่น
ครับ
ในเรื่องของ การพักชำระหนี้คนพิการหรือผู้ดูแลคนพิการที่กู้เงินจากกองทุนสวัสดิการคนพิการนะคะซึ่งตรงนี้ก็จะมีรายชื่ออยู่แล้วว่าผู้ที่กู้ต่างๆมีใครบ้างอันนี้ก็จะเป็นการพักชำระหนี้ประมาณ 12 เดือนแต่รายละเอียดตรงนี้นะคะรอความชัดเจนก็จะกำหนดเป็นแนวทางมาจากกระทรวงพัฒนาสังคมอีกครั้งหนึ่งก็พี่น้อง คนพิการที่ได้กู้เงินนะคะอย่าเพิ่งกังวลใจคอยติดต่อกับทางพมจ.เขาก็จะแจ้งรายละเอียดให้ทราบอีกครั้งหนึ่งว่าจะแต่ทั้งหมดนี้ก็ต้องยื่นความจำนงนะคะคำร้องว่าเราขอพักชำระหนี้ในส่วนที่กู้ไปนะคะก็จะเป็นไปตามเงื่อนไขของกองทุนสวัสดิการคนพิการด้วยเช่นกัน
ครับผมเอาละครับจากคนพิการมาถึงกลุ่มประกันสังคมกันบ้างครับตอนนี้
ค่ะ
กลุ่มประกันสังคมครับท่านรองมีกี่กลุ่มครับ
ตรงนี้เป็นการเยียวยาตามมาตรการบรรเทาผลกระทบจากสถานการณ์โควิดกรณีของทดแทนกรณีว่างงานนะคะซึ่งตรงนี้ก็จะมีอยู่ 2-3 กลุ่มเช่นกันนะคะก็คือเป็นเรื่องของการลดอัตรา เงินสมทบให้นายจ้างและผู้ประกันตนนะคะตามมาตรา
ครับ
33 และมาตรา 399 ก็คือในระยะเวลา 3 เดือนนะคะซึ่งอันนี้เราก็เรียนทุกท่านก็เริ่มดำเนินการมาก่อนหน้านั้นแล้วนะคะคือเรื่องของการลดอัตราเงินสมทบนะคะแล้วก็ มาตรการที่2ก็คือขยายเวลาส่งเงินสมทบในระยะ3เดือนก็เช่นกันนะคะสำหรับนายจ้างและผู้ประกันตนตามมาตรา 33 และ 39 นะคะก็ขยายออกไป3เดือนแต่อีกที่เพิ่มก็คือสิทธิประโยชน์กรณีว่างงานนะคะเนื่องจากเหตุสุดวิสัยก็จะมีกรณีทั้งลาออกทั้งถูกเลิกจ้างซึ่งตรงนี้ก็จะรับเงินกรณีว่างงาน 62% ของค่าจ้างรายวันนะคะอันนี้ก็เริ่ม ก็มีการไปลงทะเบียนกับทางสำนักงานประกันสังคมนะคะซึ่งข้อมูลจริงๆของจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็มีจำนวนสถานประกอบการทั้งหมดประมาณ 7,500 กว่าแห่งมีจำนวนผู้ประกันตน 189,411 รายซึ่งตามแยกตามประเภทมาตรา 33 39 40 มาตรา 40 ก็คือกลุ่มของแรงงานอิสระซึ่งตรงนี้ก็ได้มีการดำเนินการในการรับเรื่องว่างงานของทุกกรณีไปแล้วนะคะจำนวน 45,000 กว่าเรื่องแล้วก็ดำเนินการในส่วนที่เป็นของจังหวัดเองก็คือ จังหวัดสุราษฎร์ธานีดำเนินการในการจ่ายเงินให้เยียวยาให้จำนวน 37,000 กว่ารายและก็ส่วนที่เป็นเคสของจังหวัดอื่นที่มายื่นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ 7,824 เรื่องนะคะแล้วก็ที่ได้ดำเนินการจ่ายเงินไปแล้ว รวมจะทั้งสิ้นนะคะ 22,756 รายซึ่งรวมเป็นเงินที่จ่ายไปแล้วก็คือ133 ล้านเศษค่ะก็ถือว่าได้ดำเนินการตามมาตรการนี้นะคะก็ยังคงเหลือสำหรับผู้ที่ ข้อมูลยังไม่สมบูรณ์นะคะก็ไปติดต่อกับสำนักงานประกันสังคมเพื่อที่จะดำเนินการส่วนที่เหลืออยู่ขณะนี้ก็คือที่ต้องดำเนินการว่างงานสุดวิสัยประมาณ10,000 กว่าเรื่องส่วนใหญ่ก็เป็นเคสใหม่ที่หยุดเพิ่มในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะทั้งลาออกทั้งเลิกจ้างก็จะดำเนินการให้แล้วเสร็จนะคะ ก็นำเรียนพี่น้องประชาชน ผู้ ของลูกจ้างในสถานประกอบการทุกแห่งนะคะได้รับ
ครับ
ค่ะ
ทราบนะคะ
ครับและกรณีเยียวยาผู้ประกันตนที่ว่างงานล่ะครับท่านครับ
กรณีของผู้ว่างงานสุดวิสัยนะคะก็สามารถที่จะ ตอนนี้ก็มีการดำเนินการอยู่ค่ะก็รับ ประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงานได้นะคะก็จะมีเงื่อนไขเช่นต้องสำเนาหน้าบัญชีเงินฝากสำเนาบัตรประชาชนกรอกรายละเอียด ทั้งหมดนี้เราใช้ระบบของเว็บไซต์ออนไลน์ทั้งหมดนะคะอาจจะมีความ ไม่สมบูรณ์บ้างก็ให้ไปติดต่อทางสำนักงานประกันสังคมจังหวัดค่ะ
ครับ ครับเพราะกลุ่มนี้จะไม่ได้เงินเยียวยาเราไม่ทิ้งกันแล้วก็เกษตรกรถูกไหมครับท่านครับ
อันนี้ไม่ใช่ค่ะอันนี้เป็นกลุ่มที่อยู่ในระบบการจ้างค่ะแต่ถ้ากลุ่มของ World Wide Web เราไม่ทิ้งกันเป็นลักษณะของแรงงานอิสระนอกระบบนะคะก็
ค่ะ
ไม่แต่ว่างงานแต่ว่าทำประกันสังคมไว้
จะแยกเป็นอีกกลุ่มหนึ่ง
อืม
ค่ะต้องอยู่ในระบบของการจ้างงานนะคะจ้างงานมีนายจ้างหรือกรณีของมาตรา39มาตรา40นะคะที่ทำมาตรา40แรงงานอิสระที่ทำมาตรา40ไว้นะคะก็ใช้สิทธิประโยชน์ของตรงนี้คือทดแทนกรณีว่างงานก็จะแยกเป็นกลุ่มๆ
อันนี้ก็ ครับ อ๋อครับ
กรณีของ World Wide Web คนเราไม่ทิ้งกัน .com นะคะอันนั้นก็ติดต่อที่ทางคลังจังหวัดนะคะก็จะมีของแยกกลุ่มกันนะคะข้อมูลจะไม่ซ้ำซ้อนกันนะคะ
ครับ
ค่ะ
แน่นอนครับช่วงนี้มีคนไปใช้บริการโดยเฉพาะเรื่องของจัดงานก็ดีหรือว่าส่วนราชการก็ดีครับเราจะขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนในการใช้ชีวิตแบบ New Normal ยังไงบ้างครับ
ก็อันนี้ ก็คิดว่าทุกท่านนะคะทุกพี่น้องประชาชนคงต้องปรับตัวกับวิถีเขาเรียกการดำรงชีวิตแบบใหม่กันนะคะอย่างเช่นการใส่หน้ากากหรือการติดต่อส่วนใหญ่ก็จะใช้ระบบออนไลน์กันนะคะการสมัครการยื่นอะไรต่างๆก็ส่วนใหญ่ก็จะใช้ระบบออนไลน์การใส่หน้ากากการเว้นระยะห่างต่างๆการจะต้องล้างมือปฏิบัติในลักษณะแบบนี้ก็ถือเป็นเหมือนชีวิตประจำวันที่เราจะต้องทำนะคะก็ต้องเรียนพี่น้องประชาชนว่า เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองของคนใกล้ชิดของครอบครัวนะคะก็ต้องระมัดระวังตรงนี้ใช้ในรูปแบบใหม่การดำรงชีวิตการประกอบอาชีพต่างๆด้วยเช่นกันค่ะ
นะครับเพื่อจะให้จังหวัดสุราษฎร์ธานีเราก็ยังคงต้องป้องกัน
ปลอดภัยค่ะ
ค่ะ
นะครับตอนนี้ก็ให้ท่านได้ย้ำอีกทีนะครับว่าการผ่อนปลนต่างๆที่เรานำมาใช้เป็นยังไงบ้างครับท่านครับ
ค่ะก็ขอ ความร่วมมือพี่น้องประชาชนนะคะรัฐบาลดูจากข้อมูลตัวเลขแล้วก็เขาเรียก ความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนในทางด้านสุขภาพแล้วก็จะมีมาตรการผ่อนปลนมา เป็นระยะระยะนะคะเพราะฉะนั้นก็จะมีประกาศออกไปชัดเจนว่าอะไรควรปฏิบัติอะไรยังไม่ปฏิบัตินะคะไม่ควรปฏิบัติเพราะฉะนั้นขอให้พี่น้องประชาชนถือปฏิบัติโดยเคร่งครัดนะคะแล้วก็อย่างเช่นการเปิดก็เช่นกันปัจจุบันก็จะมีมาตรการในการควบคุมเช่นที่ใช้มาตรการควบคุมการบันทึกข้อมูล ต่างๆนะคะของ
ค่ะ
แพลตฟอร์มไทยชนะอย่างเงี้ย
ครับ
ก็จะมีการตรวจสอบว่าแต่ละพื้นที่ที่เปิดดำเนินกิจกรรมไม่ได้ให้ความร่วมมือในเรื่องของการตรวจสอบข้อมูลหรือไม่นะคะเพื่ออะไรเพื่อที่เราสามารถจะติดตามบุคคลในช่วงระหว่างในช่วงของการควบคุมนี้ไว้ให้ได้จนถึงช่วงระยะหนึ่งที่เราประกาศเป็นจังหวัดเป็นประเทศที่ปลอด การติดเชื้อนะคะ
ค่ะ
ครับผม
ก็ต้องขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนปฏิบัติอย่างเคร่งครัดโดยเฉพาะหน้ากากอนามัยจะช่วยได้อย่างมากที่สุดนะคะแล้วก็ช่วงนี้ก็จะเข้าฤดูช่วงของฤดูฝนก็จะเป็นมีหวัดเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าถ้าท่านใส่หน้ากากอนามัยโอกาสเป็นหวัดน้อยมากเราก็จะลดหวัดในขณะเดียวกันก็ป้องกันโรค
ค่ะ
ระบาดของโรคโควิดด้วยค่ะ
ค่ะ
ครับผมเอาละครับวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านรองมากนะครับที่ให้เกียรติทางรายการนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ท่านรองแจ่มจิตพูลสวัสดิ์นะคะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ